สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kip adsajan Channel นะคะ
ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกิฟด้วยนะคะ ค่ะก็ยินดีนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kip adsajan นะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานแบบนานมากๆเลยนะคะ กิฟก็จะมากับการรีวิวนะคะ ที่เขาบอกกันว่าพูดกันว่าอ่าเป็นเก้าอี้ stream เกมนะคะก็เก้าอี้เกมมิ่งนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาแกะดูกันนะคะ ว่าลักษณะแบบเก้าอี้มันจะเป็นยังไงคะกิฟก็อยากดูมากเพราะว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ในการแกะพัสดุครั้งนี้นะคะ ส่วนในของราคานะคะก็จะประมาณราคาพันกว่าๆนะคะ ทุกคนหลักพันนี่แหละนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาดูกันที่ตัวกล่องกันเลยนะคะ นี่เลยกล่องใหญ่มากทุกคนกิฟยกเมื่อวานแบบโอ้ยหลังจะหักค่ะทุกคนมันหนักมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในกันนะคะ
ทุกคนคะของข้างในนี้เยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะต่อไหวไหมนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ต่อเก้าอี้นั่งเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูนะคะ ทุกคนทุกคนดูข้างในมัน ไม่เห็นหรอกอ่ะให้จะให้ดู มันของมันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นคู่มือนะคะในการประกอบนะคะเขาก็บอกว่าจะมีพนักพิงอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอย่างที่บอกมาให้ดูโอ้โห นี่เลยเขาก็แพ็คอยู่ในห่อน่าจะเป็นล้อนะคะเห็นไหมนี่อันนี้ก็จะเป็นล้อนะคะ นี่นะคะอย่างแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนนะคะ หมอนในการรองคอเรานะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นที่แบบพักแขนไว้ที่วางแขนนะคะ ชิ้นต่อไป นี่นะคะก็จะเป็นแบบขามันนะทุกคนขาใส่ล้อแล้วก็เลื่อนได้อะนี่นะคะเราก็จะไปดูชิ้นต่อไป นี่เลย นี่นะคะที่สั่งเป็นสีชมพูขาวมานะคะนี่ก็จะเป็นเบาะที่นั่งนะคะรองนั่งในการนั่งเล่นของเราเฮ้ยทุกคนเหนื่อย ร้อนมาก ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะคะ จะเป็นที่พิงหลังใช่ไหมเขาเขาเรียกพนักพิงนะคะ นี่นะคะ ทุกคนดูลายสกรีนนางสวยมากตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำมาตัดนะคะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นชมพูขาว นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ซึ่งกิ๊บก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็ออกมาก่อน อุ้ยทุกคนลืมสังเกต ที่ชอบตัวที่มันนี่เลย สั่งมาคือไม่รู้เลยนะ นี่ตรงนี้เขาสกรีนเป็นตัว K นะคะทุกคนเห็นไหมไม่ใช่สกรีนเป็นงานปักตัว K เลยอุ้ยกิฟอะช่องกิฟก็ต้องเป็นตัว K สิค่ะชิ้นชิ้นสุดท้ายค่ะไม่เป็นไม้อะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นไม่รู้อะที่ประกอบแล้วก็จะมางมๆซาวๆไปด้วยกันนะคะ ทุกคนแล้วเราจะดูวิธีประกอบไปด้วยเขาบอกว่าติดตั้งฐานเก้าอี้เข้ากับเบาะนั่ง ฐานคืออันไหนล่ะทุกคน ฐานเก้าอี้ฐานอันนี้เหรอ เฮ้ยทุกคนที่ทำไม่เป็นเดี๋ยวกิ๊บหาหาต้องหาในเน็ตให้เขาหาใน YouTube ให้เขาสอนก่อนตายแน่ถ้าทำเองทุกคนดูอะไรก่อน เบิงนี่จะไปเฮ็ดเป็น เดี๋ยวยูขอขอดูใน YouTube ก่อนนะคะเขาสอนเขาประกอบยังไง ทุกคนคะเดี๋ยวเดี๋ยวกิ๊บจะประกอบขามก่อนนะคะนี่เราจะมาแกะดูกันว่าเขาให้อะไรมาเดี๋ยวกิ๊บขอเอาอันนี้ออกก่อน นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาดูการประกอบขาของมันก่อนนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นนี่เลยนะคะอะไรอะอะไรก่อน <laughs> มันเป็นโชคนะคะโชคอันที่มันเออนั่นแหละ น่าจะเรียกว่าโชคนะ แล้วเขาก็จะมีนี่เลยเป็นน็อตนะคะมาให้ อู้เป็นการที่ครั้งแรกในชีวิตที่ทำเก้าอี้นะคะบอกอีกครั้งก่อน นี่เลยนะคะก็จะเป็น ล้อนะคะ ล้อเล่น พามนี่นะคะก็จะเป็นล้อ ล้อในการให้เราเลื่อนในการนั่งนะคะ นี่เราก็จะมาแกะนะคะไม่อยากแกะทุกคน เราใส่ไปเลยได้ไหม แต่ก็ต้องแกะแหละเพราะว่าต้องใส่ขามัน อู้ใหม่มากนะคะ นี่ได้มาแล้ว นี่นะคะเราก็จะเอาตัวที่เราเรียกว่ามันเป็นโชคนะคะมาใส่ตรงตรงนี้ตรงฐานที่มันเป็นเก้าอี้นะคะ นี่น่าจะประมาณนี้น่าจะใส่ไปเลยนะกูจะไม่ตกโต๊ะเราเวลากูนั่ง มัน <laughs> ไม่มีให้ขันอะไรเลย โอ้ย ใครไม่อยากซื้อไม่อยากนั่งจริงอย่าหาทำนะคะ มันประกอบยาก แต่ก็ไม่ยากหรอกนะถ้าคนอยากได้อะ แต่กิ๊บแค่ประกอบไม่เป็นเฉยๆก็เดาๆสายเดานะคะ เย่ทุกคน เข้าได้ยังนี่นะคะเราก็ได้แล้วครบแล้วนะคะห้าล้อ นะคะเราก็ได้แล้ว จะเป็นขามันนะคะทั้งวันได้แค่นี้นะคะ ทุกคนคะตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นที่วางใต้เบาะนะคะเพราะว่ามันมีตรงนี้อ่ะมันสามารถปรับขึ้นลงได้ค่ะแล้วก็จะกดตัวนี้ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นปรับเอนนอนได้พี่ก็เลยคิดว่ามันต้องใส่แบบข้างล่างเบาะเก้าอี้เรา เฮ้ยทุกคนมันเหนื่อยมากทุกคนอย่าหาทำนะคะเหนื่อยจริง กิมหาทางไม่ได้ ตัวนี้อ่ะมันจะเป็นที่ใส่เบาะ ที่มันจะเป็นเบาะเอนอ่ะเราจะมาลอง แล้วก็น่าจะขันน็อตนะคะใส่ เข้าไป นี่ทุกคนกิ๊บก็กำลังจะประกอบ กิ๊บก็เลยคิดว่ามันจะให้เราแบบต่อเข้าไปในนี้นะคะ ทุกคนคะมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้ว ทุกคนคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเห็นไหมคะสีกล้องมันเปลี่ยนนะเพราะว่ากิ๊บเปลี่ยนมาใช้ iPad ถ่ายนะคะเพราะว่าตอนนี้กล้องของเราได้ทำการปิดอัตโนมัติไปแล้วนะคะเพราะว่ามันร้อนเกินนะเครื่องมันร้อนนะก็เลยเปิดไม่ได้นะทุกคน
นี่นะคะเมื่อกี้นะคะกิ๊บก็ นี่เลยไปติดตั้งข้างล่างมาแล้วนะคะ นี่
ง่ายอยู่นะทุกคนมันก็ใช้น็อตหมุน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 เข้าไปสี่ทิศทางนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการ ต่อ เอาตรงนี้นะคะอุ้ยนะค่ะทุกคนยิบก็จะเอาตรงเบาะนั่งไปต่อกับตรง ตรงขามันนะคะ นี่ เราจะมาดูกัน โอ้หนัก เราจะหาที่ใส่ก่อนนะคะ อืมได้ไหมลูก นี่ทุกคนทุกคนคะนี่ได้แล้วนี่ยิบก็ยกมาใส่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม แจ๋วเวอร์โอ้เลิศอยู่ เหนื่อยเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นที่ปรับมั้ง
นี่นะคะทุกคนเราก็จะยกขึ้นมาใส่เลยนะคะ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะ เก๋ไก๋ไปอีก
อ่าเรียบร้อยใส่ลงไปแล้วนะคะ แต่มันทำไมไม่อยู่อ่ะ ได้แล้วทุกคน นี่ ทุกคนคะยิบก็ไปใส่แบบใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่มันก็เรียบร้อยแล้วเหลือแค่เหลือแค่ใส่พวกหมอนพวกอะไรนะคะ ตรง นี่เห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนคือยิบนั่งทำตั้งแต่หกห้าโมง <laughs> จนตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะคะหนึ่งทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะเพราะว่ายิบงงว่ามันอะแบบปรับขึ้นปรับลงยังไงอัน ตรงไหนอะนี่นี่ตรงนี้ ปรับนอนปรับเอนนอนก็ได้นะคะทุกคนกิ๊บไม่ได้ถ่ายตอนทำไว้เพราะตอนนั้นโมโหอยู่เอ้ยทำยังไงวะกูก็จะได้นะคะ ก็เลยแบบไม่ได้อัดตอนนี่นะคะยิบก็จะมาใส่อันที่มันเป็นสีดำๆนะคะ นี่มันจะเป็นสีดำให้เราใส่ตรงนี้ ปิดรูเก็บความเรียบร้อยนะคะนี่มันจะแถมมาให้นะคะ นี่เลย เราก็ใส่ไปนะคะสีชิ้นปิดรูไว้เฉยๆนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่เลยทุกคน ทุกคนมันก็ไม่ได้ยากยากอย่างที่คิดนะคะ แต่แรกๆอาจจะยากแล้วก็งงวิธีการทำมันเฉยๆนะ แต่พอมันออกมาแล้วแบบอืมสนุกค่ะ สนุกมากทั้งสนุกทั้งศูนย์นะคะ แล้วก็มีน็อตเหลือมาไม่รู้ว่ามันต้องใส่ตรงไหนอะเก็บไว้ก่อน นี่ค่ะทุกคนเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว
นี่นะคะแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ มันดีมากทุกคนแบบนั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปรีวิวเก้าอี้นะคะที่กิฟซื้อมาก็จบกันเพียงแค่นี้นะคะ ใครอยากให้กิฟรีวิวสินค้าตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กิฟด้วยนะคะ บ๊ายบาย